สวัสดีครับ กลับมาพบกับไทย S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยแอดก็จะมีเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับเรื่องรถมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับ แล้ววันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรถ ICE นะฮะหรือว่ารถน้ำมันนั่นเองนะครับ แล้วรถ ICE เนี่ยที่แอดเนี่ยมานำเสนอนะครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรถ ICE ที่กำลังจะเข้านะฮะในช่วง หก เดือนที่เหลือของปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะว่ามันจะมีอะไรที่น่าสนใจและกำลังจะเปิดตัวและกำลังจะเข้ากันบ้างนะครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจก็เชิญชมรับชมกันได้เลยนะครับ คันแรกนะครับที่เรากำลังจะมาพูดถึงก็คือ Toyota Hilux Revo Hybrid สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เราอาจจะไม่ได้เห็นแค่เพียงรถเก๋งเครื่องยนต์เบนซินที่ใช้เทคโนโลยีมากขึ้นนะฮะ แต่ว่าเราจะมีรถกระบะเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ใช้เทคโนโลยีนี้ด้วยนะครับ แต่น่าจะนำโดย Toyota Hilux Revo Hybrid ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็คือประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมและอัตราเร่งที่ดีขึ้น ชาวออสเตรเลียนะฮะกำลังจะได้สัมผัส Toyota Hilux ขุมพลัง Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์เป็นครั้งแรกก่อนใครเลยนะฮะ หลังจากทางการได้ยืนยันว่าจะมีการเปิดตัวรถกระบะขุมพลังทางเลือกใหม่ในครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ อย่างไรก็ตามนะฮะ บริษัทจะไม่เรียกรถกระบะรุ่นนี้ว่าไฮบริดและหันไปใช้ชื่อการสื่อสารว่า Toyota Hilux Wish สี่สิบแปด โวลต์เทคโนโลยีนะฮะ เพื่อป้องกันไม่ให้คนสับสนกับขุมพลังไฮบริดของแท้ แบบที่พบใน Toyota Camry หรือ ราฟ โฟร์ นั่นเองนะครับ การเปิดเผยเบื้องต้นนะครับว่า Toyota Hilux ขุมพลัง Mild Hybrid จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรุ่นย่อย สี่คูณสี่ เอส อาร์ ไฟว์ และ Roof ทั้งยังสามารถเลือกเป็นออปชันในรุ่น Dual Cab สี่คูณสี่ เอส อาร์ ในส่วนของขุมพลังนั้น เป็นการผสมผสานเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบ พร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะที่มีอยู่แล้ว เข้ากับแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบแปด โวลต์ มอเตอร์สร้างกระแสไฟฟ้าขนาดเล็ก และควบอื่นของระบบ ผลคือ Toyota Hilux ขุมพลัง Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ บางรุ่นย่อยจะมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงดีขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับขุมพลังดีเซลเดิมขนาด สองจุดแปด ลิตร ทั้งยังเพิ่มสมรรถนะการขับขี่บนทางเรียบและทางราบ พร้อมลดแรงสั่นสะเทือนและเสียงด้วย นอกจากนั้นขุมพลัง Mild Hybrid ยังไม่มีผลกระทบต่อสมรรถนะการลากจูง ที่ยังสามารถลากจูงได้สูงสุด สามพันห้าร้อย กิโลกรัม และมาพร้อมกับระบบ Idle Stop อย่างไรก็ตามยังไม่มีการยืนยันนะครับว่าขุมพลัง Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ จะได้ไปประจำการใน Toyota Fortuner ด้วยหรือไม่ และนี่ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์ขุมพลังไฮบริดรุ่นเดียวที่ Toyota ตั้งใจเปิดตัวในออสเตรเลีย เพราะบริษัทตั้งเป้าให้ทุกรุ่นยกเว้นตระกูล จี อาร์ ต้องมีขุมพลังพ่วงไฟฟ้าให้เลือกครบทั้งหมดภายในปี สองพันสามสิบ ดังนั้นเราอาจจะได้เห็น Toyota Hilux ขุมพลังไฮบริดแบบซีรีส์ Parallel ตามมาด้วยในปี สองพันยี่สิบห้า อีกด้วยนะครับ คันต่อมานะครับก็คือ Toyota Camry ในรุ่นขับเคลื่อนหน้าล้อและ สองร้อยสามสิบสอง แรงม้าในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี นะฮะ ดีไซน์ด้านหน้าของ Toyota Camry ใหม่นะฮะเวอร์ชันสหรัฐอเมริกาจะมีความแตกต่างจากเวอร์ชันจีน ที่เตรียมเผยโฉมที่งานกวางโชว์นะฮะ สองพันยี่สิบสาม วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะฮะ ขณะที่เวอร์ชันไทยจะมีดีไซน์ด้านหน้าแบบเดียวกันกับเวอร์ชันจีนนะฮะ เบื้องต้นจะมีกำหนดเปิดตัวในบ้านเราในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วยนะครับ ข้อมูลเบื้องต้น ออปชันเบื้องต้นของ All New Toyota Camry เวอร์ชันสหรัฐอเมริกานี่มีดังนี้นะครับ เครื่องยนต์จะเป็น สองจุดห้า hybrid สองร้อยยี่สิบสองขีดสองสามสอง แรงม้า ระบบขับเคลื่อนล้อหน้า และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วนะฮะ หน้าจอชุดมาตรวัดแบบดิจิตอลนะฮะ ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกฮูดนะฮะ ขนาด สิบจุดศูนย์ นิ้ว ระบบเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายนะฮะ ชุดเครื่องเสียง เจ บี แอล พร้อมลำโพง เก้า ตำแหน่ง หลังคากระจก Panoramic Roof นะฮะ เบาะนั่งพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะ ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ นะฮะ และก็ยังมีอย่างอื่นอย่างครบครันกันเลยทีเดียวนะครับ ยังไงทุกคนก็รอชมกันได้เลยนะครับ ในปีนี้นะครับสำหรับ Toyota Camry Hybrid นั่นเองนะครับ คันต่อมานะครับก็คือ Suzuki Jimny Sierra สองพันยี่สิบสาม นะฮะ รถใหม่ Suzuki Jimny Sierra สองพันยี่สิบสาม รถออฟโรดขนาดเล็กที่ทำยอดขายถล่มทลายทั่วโลกกว่า สอง ล้านคันนะฮะ ได้นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยแล้วนะฮะ เปิดจองโควต้าล็อตแรกในประเทศไทยเพียง ห้าสิบ คันเท่านั้นนะฮะ Jimny Sierra วางขายด้วยกัน สอง รุ่นย่อยก็คือ Jimny Sierra สี่ เอ ที สี่ ดับเบิลยู ดี Monotone นะฮะ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่น บาทนะครับ และ Jimny Sierra สี่ เอ ที สี่ ดับเบิลยู ดี Two Tone ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ Suzuki Jimny Sierra สองพันยี่สิบสาม มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับ เกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบพาร์ทไทม์ตามสไตล์รถออฟโรดเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่ามาแบบสวยมากๆนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองติดต่อ Suzuki ได้เลยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเปิดจองแล้วก็รถเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียวนั่นคือราคาแพงไปหน่อยนะครับ มาถึงคันต่อมานะครับก็ได้แก่ Kia Carnival สองพันยี่สิบสาม นะครับถึง สองพันยี่สิบสี่ Kia Carnival รถใหม่นะฮะกับรถครอบครัวที่มาพร้อมออปชันที่น่าสนใจหลากหลายอย่างเช่น ประตูสไลด์นะฮะถุงลมนิรภัยรอบคัน เบาะนั่งแบบ สี่ แถว สิบเอ็ด ที่นั่งด้วยนะครับ และระบบสั่งงานด้วยเสียง Voice Recognition นะครับและอื่นๆอีกมากมายนะฮะ Kia Carnival รุ่นใหม่วางขายในประเทศไทยนะฮะอย่างเป็นทางการ โดยมีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับได้แก่ Carnival สองจุดสอง แอล เอ็กซ์ แปด เอ ที นะฮะราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ แล้วก็ Carnival สองจุดสอง อี เอ็กซ์ แปด เอ ที นะครับ ราคา สองล้านสองแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แล้วก็ Carnival สองจุดสอง เอส เอ็กซ์ แอล แปด เอ ที นะครับ ราคา สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองนะครับ Kia Carnival ตัวนี้ค่อนข้างที่จะดูดีมากๆนะครับยังไงเพื่อนๆเนี่ยที่ชอบในแนวรถครอบครัวนะครับอดใจรอได้เลยนะครับสำหรับ Kia Carnival สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ คันต่อมานะครับก็ได้แก่ค่าย Isuzu นะครับ Mu X Minor Change นะฮะกำลังจะเปิดตัวแล้วนะครับสำหรับวันที่ สิบสอง นี้นะครับสำหรับ Isuzu Mu X Minor Change สองพันยี่สิบสี่ นะครับหลายคนเนี่ยก็รอลุ้นกันนะครับว่าสำหรับกล้องรอบคันนะฮะที่อยากให้ Isuzu รุ่นนี้เนี่ยเลิกกักสักทีนะฮะหลายคนนะฮะลุ้นให้ Isuzu แปลงโฉมให้ดูแตกต่างจากครั้งก่อนๆเหลือเกินนะฮะรอบนี้เนี่ยจะมีหมัดเด็ดอะไรนะฮะที่จะมาน็อก Toyota ได้บ้างนะครับต้องมารอติดตามชมกันนะครับเพราะว่า คนที่จะล้ม Fortuner ได้นะฮะก็ต้องมี Isuzu Mu X นะฮะที่พอฟัดพอเหวี่ยงได้มากที่สุดนะครับแต่ถ้ายังกักออปชั่นอยู่ไม่มีกล้องรอบคันนะฮะพร้อมทั้งดีไซน์เดิมๆนะแล้วก็ราคาเนี่ยก็ไม่ได้น่าสนใจนะครับเห็นทีจะต้องแพ้ Toyota เหมือนเดิมกันอีกแล้วนะครับส่วนเครื่องยนต์นะฮะคนก็ลุ้นว่าเครื่องยนต์รอบนี้เนี่ยจะเป็นดีเซลมาตรฐานยูโรไฟว์ธรรมดาหรือว่าจะเป็นเครื่องยนต์hybrid นะฮะครั้งนี้เนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าจะมีหมัดเด็ดอะไรนะฮะมันน็อก Toyota ได้หรือเปล่านะครับ คันต่อมาที่น่าสนใจอีกคันหนึ่งนะครับ Suzuki Swift สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ สเปคจำหน่ายที่ประเทศญี่ปุ่นนะ งานออกแบบภายนอกภายในไม่ต่างจากตัวคอนเซปต์นะครับ ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ มิติขนาดตัวถังนะฮะ ยาว สามพันแปดร้อยหกสิบ นะฮะ กว้าง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า สูง หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ ระยะฐานล้อ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ เครื่องยนต์ขนาด สาม สูบ รหัส แซด สิบสอง อี หนึ่งจุดสอง ลิตร เป็น Mild Hybrid นะฮะ แปดสิบสอง พี เอส นะครับ แรงบิด หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตรนะฮะ ระบบส่งกำลัง ซี วี ที และ ห้า เอ็ม ที นะฮะ ระบบขับเคลื่อน สอง ดับเบิลยู ดี และ สี่ ดับเบิลยู ดี นั่นเองนะครับ ราคาจำหน่ายที่ประเทศญี่ปุ่นคิดเป็นเงินบาทนะฮะ เริ่มต้นที่ราวๆ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ถึง ห้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ ไม่รวมออปชั่นเพิ่มนะครับ ตัวนี้ก็คือน่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะหน้าตาของมันเนี่ยดุดันแล้วดูดีมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Suzuki Swift นะครับ สองพันยี่สิบสี่ มาถึงคันสุดท้ายนะครับ ก็ได้แก่ Honda Vezel นะฮะ Generation ที่ สอง หรือว่า hrv ใน Generation ที่ สาม นะฮะ เผยโฉมครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ก่อนเริ่มวางจำหน่ายในตลาดต่างๆ อาทิ ญี่ปุ่น อเมริกา ยุโรป รวมถึงเอเชียนะฮะ ในปีเดียวกัน Vezel หรือ hrv นะฮะ เป็นรถยนต์อีกรุ่นหนึ่งของ Honda นะฮะ ที่มีกระแสตอบรับอันดีจากผู้บริโภคเลยนะครับ และถูกเลือกให้เป็นรถยนต์รุ่นแรกของค่ายนะฮะ ที่ได้รับการพัฒนาต่อเนื่องจากขุมพลังเครื่องยนต์สันดาปภายในไปเป็นขุมพลังไฟฟ้าหรือว่า อี วี นั่นเองนะครับ โดยมีจุดประสงค์เพื่อการออกวางจำหน่ายและใช้เป็นรุ่นชิมลางการผลิต และประกอบประเภทรถยนต์ไฟฟ้าในฐานการผลิตทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยนะครับ ล่าสุดนะครับวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ทาง Honda ประเทศญี่ปุ่นได้มีการเผยภาพและข้อมูลเบื้องต้นกับ Honda Vezel หรือว่า hrv Minor Change นะฮะ ในฐานะรุ่นปรับโฉมครั้งแรกในรอบ สาม ปีนะฮะ ก่อนที่จะมีการเปิดผ้าคลุมอย่างเป็นทางการในตลาดบ้านเกิดช่วงฤดูใบไม้ผลินะฮะ ส องพันยี่สิบสี่ นะครับผม ขุมพลังของ Honda Vezel หรือว่า hrv Minor Change นะฮะ ยังคงเดิมด้วยรหัส แอล อี บี เอ็ม เอ็ม ดี นะฮะ เบนซิน สี่ สูบ Double Overhead Camshaft นะฮะ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี กระบอกสูบนะฮะ ช่วงชัก เจ็ดสิบสามจุดศูนย์ คูณ แปดสิบเก้าจุดห้า มิลลิเมตรนะฮะ จุดระเบิดนะครับกำลังสูงสุด เก้าสิบแปด แรงม้าที่ ห้าพันหกร้อย รอบถึง หกพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตรที่ สี่พันห้าร้อย รอบถึง ห้าพัน รอบต่อนาทีนะครับ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้า แรงม้าที่ สามพันห้าร้อย ถึง แปดพัน รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ ที่ ศูนย์ ถึง สามพัน รอบนะครับต่อนาที มีให้เลือกทั้งขับเคลื่อนล้อหน้า เอฟ ดับเบิลยู ดี นะครับ และขับเคลื่อนสี่ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี นั่นเองนะครับ วันนี้ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรวมรถ ไอ ซี อี นะครับที่กำลังจะเปิดตัวปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็มีบางคันที่เปิดตัวไปแล้ว แล้วก็ที่กำลังจะเปิดตัวนะครับ ทั้ง สองพันยี่สิบสี่ จนไปถึง สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับ ยังไงผิดพลาดประการใดก็อย่าถือโทษโกรธกันนะครับ แอดก็พยายามรวบรวมข้อมูลมาให้หมดนะครับ แล้วก็ฝั่ง อี วี ก็อย่าเพิ่งเหม็นควันกันนะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวคราวหน้าแอดก็จะหยิบรวมรถของรถ อี วี มาให้อีกด้วยนะครับ วันนี้แอดต้องขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วถ้าเกิดใครอยากให้กำลังใจแอดมากขึ้นนะครับ ก็ฝากกด Super Thanks ให้แอดด้วยนะครับ วันนี้แอดลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ